สำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในโรงพยาบาลตอนนี้ทำงานหนักมากนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในกรณีนะครับที่บุคลากรสาธารณสุขได้รับความเสียหายนะครับจากการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยนะครับหรือโควิด -19 เนี่ยนะครับ ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเองเนี่ยก็ มีกติกานะครับมีประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยให้จ่ายเงินชดเชยให้ได้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น3ระดับนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับคณะรัฐมนตรีได้มีมตินะครับอนุมัตินะครับขยายนะครับวงเงินในการดูแลนะครับโดย อย่างตามสไลด์ที่ปรากฏเนี่ยนะครับในกรณีที่บาดเจ็บหรือเจ็บป่วยต่อเนื่องจากการให้การรักษาผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยนะครับจะมีคณะกรรมการนะครับพิจารณานะครับสามารถที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือได้สูงสุดไม่เกิน 200,000 บาทนะครับ กรณีที่2กรณีที่สูญเสียอวัยวะหรือพิการนะครับและมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตนะครับวงเงินช่วยเหลือก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 200,000 ถึง 480,000 บาทและในกรณีสุดท้ายนะครับกรณีที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพอย่างถาวรหรือเจ็บป่วยเรื้อรังที่ต้องได้รับการรักษาตลอดชีวิตและมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการดำรงชีวิตนะครับก็จะมีเงินช่วยเหลือเพิ่มอยู่ใน ช่วง 480,000 ถึง 800,000 บาทอันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษสำหรับการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ที่ทางรัฐบาลมอบให้กับ บุคลากรทางการแพทย์นะครับ